หัวเราะให้ออก
ปีแรกที่อาตมาอยู่ในเมืองไทย พวกเรามักจะนั่งรถกระบะคันเล็กออกจากวัดนั้นไปวัดนี้ แน่นอนว่า พระผู้ใหญ่ย่อมได้ที่นั่งดีที่สุด คือที่นั่งต่อหน้าของรถกระบะ พวกเราพระผู้น้อยต้องนั่งเบียดกัน บนกระดานไม้แข็งๆ ที่กระบะด้านหลัง เหนือกระดานนั่งจะเป็นโครงเหล็กเตี้ยๆไว้ขึงผ้าใบกันฝนและฝุ่น ถนนทุกสายฝุ่นคลุ้ง และแทบจะไม่ได้รับการบำรุงรักษา เวลารถกระบะตกหลุม บรรดาพระผู้น้อยก็กระเด้งขึ้นไปตามๆกัน หลายครั้งหลายคราที่หัวของอาตมาโขกกับโครงเหล็กแข็งๆนั้น ที่ร้ายก็คือ การเป็นพระศีรษะโล้น อาตมาจึงไม่มีกันชนไว้ป้องกันการกระแทก อาตมากล่าวสบถทุกครั้งที่หัวกระแทก แน่นอนว่าเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อพระไทยจะได้ไม่เข้าใจ แต่เมื่อพระไทยหัวโขกบ้าง ท่านก็เพียงแต่หัวเราะ อาตมาไม่สามารถจะเข้าใจได้ ใครจะยังหัวเราะได้เวลาหัวโขกจนเจ็บอย่างนั้น อาตมาพิจารณาว่า บางทีพระไทยเหล่านั้น หัวคงจะโดนโขกหลายครั้งมากซะจนเกิดความเสียหายถาวรบางประการ เพราะอาตมาเคยเป็นนักวิทยาศาสตร์ อาตมาจึงตกลงใจทำการทดลอง อาตมาจะลองหัวเราะอย่างที่พระไทยทำ หากหัวโขกในครั้งต่อไปจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง โยมรู้ไหมว่าอาตมาค้นพบอะไร อาตมาพบว่า ถ้าเราหัวเราะเมื่อหัวโขก มันจะเจ็บน้อยลงมากๆเลย การหัวเราะปลดปล่อยสารเอนโดรฟินเข้าสู่ระบบเลือด เป็นการบรรเทาความเจ็บปวดโดยธรรมชาติ และยังช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันไว้ต่อสู้กับโรคทั้งหลาย ดังนั้น เมื่อเราเจ็บปวด การหัวเราะจะช่วยเราได้ ถ้าโยมยังไม่เชื่อ โยมก็ลองดูสิ เวลาหัวโยมโขกครั้งต่อไป ประสบการณ์สอนอาตมาว่า เมื่อชีวิตเป็นทุกข์ ความเจ็บปวดจะบรรเทาลง หากเรามองเห็นด้านที่น่าขบขัน และสามารถหัวเราะออกมาได้